รีวิว Oppo Band 2 คุ้มค่าไหมกับราคานี้ไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับ
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีครับผมตรงจาก CHANG LIFE นะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว OPPO Band 2 นะครับเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับของทาง Oppo เนาะเป็นรุ่นที่ สอง แล้วนะครับโดยตัวหน้าตาของนาฬิกานะครับจะคล้ายกับตัว Oppo Watch Free นะครับในกล่องนะครับเปิดมาจะเจอกับตัวนาฬิกา มีสายชาร์จที่เป็นแบบแม่เหล็กนะครับตัวนาฬิกานะครับทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบหรูเลยนะครับน้ำหนักเบามากตัวเรือนนะครับบวกสายน้ำหนักแค่ สามสิบสาม กรัมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดต่างๆนะครับของทาง Oppo เนาะโดยรายละเอียดนะครับอย่างเช่นตัวสายนะครับเป็นสายซิลิโคนนะครับสามารถยืดนะครับหดได้แล้วก็กันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับตัวสายสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีตัวข้อนาฬิกาให้ด้วยนะครับสำหรับการสอดเก็บสายนะครับเดี๋ยวเราลองมาใส่ขึ้นข้อกันดูนะครับว่าหน้าตาเมื่อใส่แล้วจะสวยประมาณไหนนะครับสำหรับข้อแขนนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มากก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับตัวนาฬิกาเนาะ สำหรับในส่วนของตัวสเปคนะครับหน้าจอขนาด หนึ่งจุดห้าเจ็ด นิ้วนะครับเป็นจอ AMOLED นะครับน้ำหนักตัวนาฬิกานะครับบวกสายเนาะสามสิบสาม กรัมใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบสี่ วันนะครับชาร์จ ห้า นาทีสามารถใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับรองรับการกันน้ำ ห้าสิบ เมตรนะครับ ห้า เอ ที เอ็ม รองรับ Android หก แล้วก็ iOS นะครับ สิบสาม ขึ้นไปนะครับโดยนาฬิกานะครับมีโหมดการออกกำลังกายถึง หนึ่งร้อย โหมดนะครับมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดเลยด้วยกันเนาะสามารถรองรับกีฬานะครับในทุกๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับ outdoor หรือแม้กระทั่ง indoor พวกฟิตเนสต่างๆนะครับรวมถึงกีฬาอย่างเทนนิสนะครับก็ยังรองรับสามารถกดเพิ่มได้นะครับสำหรับตัวนาฬิกาเนาะเพิ่มพวกฟังก์ชันการออกกำลังกายแต่ละส่วนได้นะครับตัวนี้ก็ออกกำลังกายค่อนข้างครบนะครับสามารถบันทึกการออกกำลังกายได้ด้วยนะครับสามารถดูประวัติย้อนหลังสำหรับการออกกำลังกายได้นะครับดูได้ทั้งผ่านตัวนาฬิกาแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันอย่าง HeyTap Health นะครับ การวัดนะครับการนอนกรนนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้วัดการนอนหลับลึกหลับตื้นนะครับวัดออกซิเจนในเลือดได้นะครับวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้เช่นเดิมนะครับสามารถดูย้อนหลังได้เป็นรายปีเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถวัดความเครียดได้ด้วยนะครับตัวนาฬิกานะครับสามารถต่อกับมือถือนะครับบอกถึงอุณหภูมินะครับของ ในบริเวณที่เราอยู่ด้วยนะครับตั้งเวลาการดื่มน้ำได้นะครับเล่นเพลงหยุดเพลงค้นหาโทรศัพท์นะครับตั้งนะครับให้ตัวนาฬิกานะครับเป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะครับโดยกิจกรรมต่างๆนะครับเราสามารถดูได้ผ่านเจ้าตัว Oppo Band 2 นะครับเพราะว่าหน้าปัดมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับรวมถึงการเผาผลาญแคลอรี่ต่างๆนะครับการวัดต่างๆค่าต่างๆสามารถดูได้ผ่านนาฬิกานะครับตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้สะดวกค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่จุใจนะครับสามารถเข้าไปดูที่ตัวแอปพลิเคชันของตัวนาฬิกาอย่าง HeyTap Health ได้นะครับปัดเข้าไปดูสุขภาพต่างๆบนตัวนาฬิกาได้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกเนาะเพราะว่าสังเกตง่ายๆครับตัวอักษรนะครับค่อนข้างใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับตัว Oppo Band รุ่นก่อนหน้าหรือแม้กระทั่ง Oppo Watch นะครับตัวนี้ก็ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเนาะเพราะว่าไอคอนสะดวกนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่เลยด้วยใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ตัวนาฬิกามีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ สำหรับในส่วนของตัวนาฬิกานะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าปัดนะครับ ได้เป็นร้อยๆหน้าปัดเลยนะครับ โดยจะมีการเปลี่ยนนะครับ โดยเปลี่ยนที่ตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถแตะค้างที่ตัวนาฬิกาเพื่อเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับส่วนแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการต่อนาฬิการุ่นนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า Hey Tap Health นะครับ จะเป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play Store นะครับ แล้วก็รวมถึง iOS นะครับของทาง Apple เนาะ โดยตัวแอปพลิเคชันนะครับก็จะบอกถึงประวัติการออกกำลังกายต่างๆนะครับ อย่างพวกการนับก้าวเผาผลาญแคลอรี่นะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงวัดค่าออกซิเจนในเลือด อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ สามารถดูประวัติการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ดูจำนวนแคลอรี่ที่เราออกไปเนาะ สามารถดูย้อนหลังได้รายละเอียดถึง หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี ดูมากสุดเป็นรายปีเลยนะครับ รุ่นนี้ สำหรับในส่วนของการนอนนะครับ เมื่อเราดูผ่านตัวแอปพลิเคชันอย่างตัว Hey Tap Health นะครับ การนอนเราสามารถแยกรายละเอียดได้เลยนะครับ ว่าวันหนึ่งนะครับเรานอนพอไหมนะครับ นอนหลับลึกไปกี่ชั่วโมงนะครับ หลับตื้นไปกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นการนอนละเมอหรือว่านอนฝันนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถดูรายละเอียดได้ และที่สำคัญเราสามารถเปิดการนอนกรนได้นะครับ วัดการนอนกรนว่าวันหนึ่งเรานอนกรนกี่ชั่วโมงนะครับ ตัวแอปพลิเคชันทำออกมารายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างครบนะครับ รวมถึงการวัดความเครียดด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถตั้งการวัดความเครียดได้นะครับ แล้วก็กลับมาดูย้อนหลังเนาะ อย่างถ้าเกิดเราทำงานใส่นาฬิกาไปนะครับ เมื่อเรามีความเครียดสะสมนะครับ ตัวนาฬิกามันจะบอกค่าต่างๆนะครับ ให้เราทราบเนาะ สำหรับในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับ รุ่นนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนาฬิกานะครับ ยังไม่รองรับ จี พี เอส นะครับ แต่ปกตินะครับ เมื่อเราไปออกกำลังกายนะครับ เราก็จะพกสมาร์ทโฟนไปอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ใช้ จี พี เอส นะครับ จากตัวสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกา เราก็จะสามารถระบุนะครับ พื้นที่ระยะทางที่เราวิ่งนะครับ แล้วก็รวมถึงเส้นทางที่เราวิ่งออกกำลังกายไปด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ ยังมีฟังก์ชันอย่าง เอ ไอ นะครับ ช่วยในการถ่ายภาพของเรานะครับ แล้วก็ไปประมวลวิเคราะห์นะครับ ให้หน้าปัดเหมาะกับการแต่งตัวของเราในแต่ละชุดแต่ละสไตล์นะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้แบบสะดวกด้วย แล้วก็ตัวนาฬิกานะครับสามารถเปลี่ยนนะครับ รูปภาพนะครับในตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปของเรานะครับ เปลี่ยนให้มาเป็นตัวหน้าปัดนาฬิกาได้ และที่สำคัญนะครับ ในฟังก์ชันของการเปลี่ยนหน้าปัดนะครับ ตัวหน้าปัดนะครับก็จะอัปเดตนะครับ ตามช่วงเทศกาลวันสำคัญต่างๆนะครับ ตามปฏิทินเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถออกแบบหน้าปัดนาฬิกา แล้วก็ custom ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ อันนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ สำหรับในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ บนแอปต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเปิดอย่างพวกข้อความอีเมล รวมถึง ไลน์ นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ เราสามารถตั้งให้เลือกแจ้งเตือนที่ตัวนาฬิกาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแจ้งเตือนทุกๆแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ รวมถึงเป้าหมายการออกกำลังกายต่างๆ อย่างเช่น การนับก้าว การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ รวมถึง การตั้งนะครับ การวัดต่างๆ อย่างเช่นวัดออกซิเจนในเลือด วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ วัดการหายใจนะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้ง สามารถเลือกตั้งได้ตั้งแต่ หก นาทีต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ สอง นาทีต่อ หนึ่ง ครั้ง และสามารถตั้งแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวนาฬิกานะครับ ก็จะวัดค่าให้อัตโนมัติตามที่เราตั้งนะครับ ตัวนี้สามารถวัดการประเมินการหายใจได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถสร้างตารางการนอนได้ด้วย ว่าวันหนึ่งเราต้องการนอนกี่ชั่วโมง นอนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ตัวนาฬิกานะครับ หรือตัวแอปพลิเคชัน สามารถทำงานร่วมกันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับในส่วนของตัวนาฬิกานะครับ ยังมีฟังก์ชันอย่างการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็วัดการนอนกรน ตัวนี้ก็เด่นมากนะครับ เพราะว่าได้ลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกได้ว่าทำงานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับนาฬิกาวัดการออกกำลังกาย และก็การวัดสุขภาพต่างๆนะครับ สรุปข้อดีข้อเสียของตัว Oppo Band 2 นะครับ ข้อดีนะครับหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของตัวอักษรนะครับบนหน้าปัดนาฬิกานะครับทำออกมาได้ใหญ่มาก ดูสะดวกสบายนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานมากเลยนะครับ ไม่ต้องแบบแอบมองนะครับ ไม่ต้องแบบไปดูอะไรที่มันยากนะครับ แล้วก็ตัวของนาฬิกานะครับ น้ำหนักเบามาก สามสิบสาม กรัมรวมสายนะครับ ถือว่าเบามากนะครับ กันน้ำ ห้าสิบ เมตรด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับได้ถึงร้อยกว่าแบบเลยนะครับ สามารถ custom เองได้นะครับ ผ่านการออกแบบของเราเลยเนาะ การถ่ายภาพอย่างเงี้ยครับ รวมถึงนะครับ เปลี่ยนให้เป็นรูปเราได้ ตัวนี้หน้าปัดนาฬิกาทำมาได้สวยมากนะครับ ในส่วนที่สองที่ผมชอบเลยก็คือเป็นเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆนะครับ การออกกำลังกายนะครับรองรับร้อยกว่าโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในร่มนะครับ indoor outdoor นะครับ แล้วก็รวมถึงพวกฟิตเนสต่างๆนะครับ ของแต่ละส่วนของร่างกายเราสามารถวัดรายละเอียดได้ครบนะครับ ตัวนี้ร้อยกว่าโหมดถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ อย่างที่สามที่ผมชอบก็คือเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ อัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วย วัดความเครียดได้ด้วยนะครับ วัดการหายใจได้ด้วยนะครับ ประเมินการนอนของเราได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเราสามารถตั้งแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ตั้งแบบเรียลไทม์ได้นั่นก็คือว่าค่ามันจะละเอียดมากยิ่งกว่าที่เราเห็นปกติบนตัวสมาร์ทวอทช์ทั่วไปนะครับ สำหรับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องการวัดการนอนกรนนะครับ ว่าวันหนึ่งเรานอนกรนไปเยอะแค่ไหนนะครับ นอนหลับลึกหลับตื้นไปเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็วัดรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ และนะครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจตัวนาฬิกาอย่าง Oppo Band 2 นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้จากทางลิงก์ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ผมทำลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะครับทางด้านล่างเนาะ ส่วนข้อเสียนะครับมีเช่นกันเลยก็คือในเรื่องของตัว จี พี เอส นะครับ รุ่นนี้ยังไม่รองรับ จี พี เอส ในตัวนาฬิกานะครับ แต่ว่าเราก็สามารถใช้งาน จี พี เอส เมื่อเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ยังสามารถใช้งาน จี พี เอส ได้นะครับ ตัวนี้ก็นักวิ่งต่างๆนะครับ ก็คงต้องพกมือถือไปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยยังไงสามารถฝาก comment ไว้ทางด้านล่างนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ